สวัสดีครับ เอ่อ นี่เดี๋ยวจะมาดูวิธีการต่อนะ เอ่อ ทีวีเนี่ย ทีวีรุ่นเก่ามากเลย Mitsubishi ซี แซด นะครับ โคตรเก่าเลย เก่ามากนะ ทีวียังไม่มีสาย ไม่มี ข้างหลังไม่มีช่องอะไรเลย ย่อนอกจากช่อง อาร์ เอฟ หรือสายที่ต่อกับ เนี่ยนะฮะ ต่อกับเสาอากาศอันเดียว อ่า วิธีต่อก็คือนี่ผมก็จะมีกล่องสามารถกล่อง digital ทีวีสามารถก็ต่อ เอ วี นะ เอ วี เข้าไหนฮะ ก็ไปเข้าตัว เอ่อ เนี่ยฮะ เอ่อ เอ วี to อาร์ เอฟ นะ ตัว convert นะครับ converter จากสัญญาณ เอ วี เป็นสัญญาณแบบ อาร์ เอฟ ออกตัวนี้นะฮะ แล้วมันก็เข้าเนี่ย เข้าเนี่ย สายเนี่ยเข้าทีวีนะ แค่นี้เอง แล้วทีวีถามว่าจูนยังไงนะ ก็จูนไปที่คลื่นสัญญาณแบนด์ เอ่อ วี เอช นะ วี เอช อันนี้ผมเปิดทีวีรุ่นเก่ามาก
สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คน โดยตลอด
ดูภาพก็ค่อนข้างชัด
เก้าวันเจ้าหน้าที่ได้ยึดรถที่ฝ่าฝืนมาตรการดื่มไม่ขับไว้แล้ว
เลยทีเดียว
สามพันสี่สิบหก
อ่า
คัน
อ่า
และดำเนินคดีกับผู้กระทำผิด
อ่า
รถจักรยานยนต์ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบคน
ลองดูนะฮะ
รถโดยสาร
อ่าเดี๋ยวผมปิดก่อน ก็คือได้ไม่ต้องซื้อทีวีใหม่ ก็คือต่อ เอ วี เข้ามาที่ตัว ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็คือตัวเขาเรียก เอ วี convertor นะฮะ ผมซื้อมาจากร้านอมรนะครับ อ่า ซึ่งทิ้งถุงไปแล้วที่สักครู่ ราคา เก้าสิบห้า บาทนะครับ เอ่อ เนี่ยฮะ เอ วี อาร์ เอฟ Modulator นะ เนี่ย ซื้อมา เก้าสิบห้า บาทครับ แค่นั้นเอง อ่ะ ยังไงลองใช้กันดูนะครับ ทีวีรุ่นเก่าจะได้ดูdigital ทีวีได้นะ ถ้าไม่มีช่อง เอ วี ก็ตาม ก็ดูได้หมด โอเคนะครับ สวัสดีครับ